วันนี้ไร่ดวงดาวจะมาแนะนำวิธีการเผาแกลบดำให้มีควันน้อยไม่มีกลิ่นและไม่มีขี้เถ้าจะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ ครับผมวันนี้ไร่ดวงดาวได้ทำการเผาแกลบดำนะครับโดยเอาแกลบดิบมาเผาเป็นแกลบดำเพื่อจะนำมาใช้ในสวนนะครับเพื่อการเกษตรของไร่ดวงดาวนะครับก็จะมีโอกาสมาแชร์เทคนิคดีๆให้พี่น้องได้รับชมว่าจะเผาแกลบดำยังไงไม่ให้มีขี้เถ้านะครับแล้วก็ให้มีควันน้อย ไม่ส่งกลิ่นเหม็นนะครับเพราะว่าบางท่านอยู่ในชุมชนไม่สามารถเผาได้นะครับถ้าเอาเทคนิคของไร่ดวงดาวไปนะครับ รับรอง ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าเราทำการทดลองมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็เผาใช้ได้ ในระยะหนึ่งแล้วนะครับผม มาดูกลไกคร่าวๆนะครับให้เรานะครับ นำท่อ ขนาดสี่นิ้วสามนิ้วห้านิ้วหกนิ้วได้หมดนะครับได้หมดทุกท่อครับผม แล้วทีนี้นะครับ ให้เราให้เราทำการเจาะนะครับผมมาดูกันใกล้ๆครับ